ครับวันนี้นะครับเรามาเจอพี่อั๋นนะครับที่นะฮะเคยเรียนนะครับกับคอร์ส VIP ของผมนะการเทรดนะแล้ววันนี้เนี่ยน่าจะแบบเดือนครึ่งแล้วมั้ง
ครับ ครับ
ผ่านไปเดือนครึ่ง
12 กันยาครับวันแรกครับ
เนาะเดือนประมาณเดือนครึ่งนะแล้วทีนี้วันนี้พี่อั๋นก็แวะมาลพบุรีมากินเลี้ยงมาแบบว่าสั่ง
ครับ ครับ มา up level
มา up level แล้วก็มาคุยกันนี่เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันว่าหลังจากเรียนเดือนครึ่งเนี่ยเป็นไงบ้างผลงานเนี่ยมันมีแบบวันหนึงเนี่ยเคยทำกำไรกี่บาท
ครับ
แล้ววันที่มาเรียนวันแรกเนี่ยอยากแบบมีเป้ากี่บาท แล้วทำไมถึงแบบ มันเป็นยังไงบ้างอ่านถามความรู้สึกอธิบายให้ผมฟังหน่อยสิเป็นไงบ้าง
ครับ วันแรกนะครับที่มาเรียนนะครับเป้าว่าอยากได้วันละ20,000
อ่า
แต่วันแรกที่กลับไปนะครับได้170,000ก็เลยมองว่า มีอาชีพไหนบ้างที่หาเงินได้ทุก5 นาที
อืม
ทุก5 นาทีนะครับย้ำทุก5 นาที ครับ
ครับ
ก็เลยพอมันอยู่ตัวแล้วก็เลยอยากกลับมาหาโค้ชเพื่อขอบคุณ
อ่า โอ้ย
ที่ทำให้ได้เจอกันก็ขอบคุณทางไลน์บ่อยแล้วเรื่องนี้ขอบคุณที่ทำให้ได้เจอกัน
ครับ เนาะพี่เนาะ
อันดับแรกก็มีความเชื่อมั่นในเขาว่าทำไม
ครับ
อายุแค่นี้แล้วก็เขาทำแค่9 เดือนเขาประสบความสำเร็จได้
อ่า
ทำไมเราจะทำไม่ได้
อ่า170,000แล้วทำไมอยากจะไป200,000 เพราะอะไรนะ <laughs> เหมือนแบบ
อ๋อ คนเรามันมีความอยากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อโอเค
ตอนแรก20,000นะครับทีนี้พอเรามาทำ170,000
เออ
แล้วเราจะยังจะเอา20,000ไปทำไมครับ
อ่า
เคยทำวันนึงได้ถึง400,000ถ้าเอาได้
<laughs> สุดยอด
<laughs> เอาได้ครับแต่อยู่ที่ใจล้วนๆเลย
ใจ นะครับนะ
ที่เหลือก็คือสติ หลายๆอย่างครับ มาอยู่ในกลุ่มนี้ก็
ครับ
มีได้รู้จัก
หลายหลายคนเลย
หลายคนที่เข้ามาเทรด
มีความรู้เพิ่มเติมเรื่อยๆเลย
ใช่ต่างคนต่างมีมุมมอง
อืม
โค้ชแบงค์จะสอนหลักการแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเคล็ดลับ
อ่า
ในส่วนที่เหลือคือเราไปฝึกฝนเอาแล้วก็
อืม
แสวงหาความรู้เอามาเพิ่มเติม ขึ้นอยู่กับเทคนิคแต่ของเขาก็คือ จะบอกเบื้องปุ๊บ
อืม
ที่เหลือแล้วก็พัฒนาตัวเองครับ
เราพัฒนาตัวเองแล้วเราก็
วันนี้มานั่งกิน ได้7 ไม้ได้14,000
7 ไม้ 14,000ใช่ไหมเดี๋ยวผมลงคลิปเพราะมีคลิปอยู่การเทรดร่วมกัน
นะโอเค
เดี๋ยวลง
เก็บกดเนี่ย
เยอะไง
พี่เจเป็นไงหมานไหม
มาแล้ว ครับ
โอ้ย สวยจังล่ะ
เดินไม้อนุบาลอยู่นะ
โอ้ย แค่นี้ก็ปังแล้ว
เทรดเมื่อคืนนี้โดนเยอะ
ไอพี่แบงค์เป็นไงบ้างคะ
ไม้นี้น่าจะได้3,500แล้วก็ไม้นี้2,500แต่ไม้นี้ชนะไปแล้ว 800
โอ้ย ปังจัง พี่อ่านนะคะ
เอาพี่
อันนี้นะครับ
ไปเกาะตอนไหนเนี่ย
อันนี้
ไปเกาะตอนไหน
มันลงมารับไงเมื่อกี้
เออ
มันลงมารับไง5 ไม้ต่อกันแล้วนะครับไม่แพ้นะครับ
เออ กี่ไม้นะคะ
5 ไม้ครับจะเอา10 ไม้แล้วจะปิดคอมครับ
โอเคเลิศมาก
โอ้โหเกินไป นี่ขายขิงหรือเปล่าเนี่ย ยอมแล้วจะชนะ จะ เอาครูเป็นใหม่เป็นไอดอลใช่ไหม
มันจะสวยแค่ไหน คุณอย่าบอกว่าโอ๊ยเหลืออีก2,000จะถึงแสน
เออ
ไม่ต้องครับ
ต้องพักเลยนะ
พักเลยครับ
ปิดคอมไปทั้งคืน
ถ้าคิดว่าสมองล้า
สมองล้าเนาะ
ครับ เล่นนานไม่ได้ครับ
ก็ทางการเทรดก็เป็นเส้นทางหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่ทำให้เราเติบโตได้ในอนาคตเหมือนกันครับ ก็ฝากติดตามไปด้วยครับ
ไม่มีเลยไม่มีอาชีพไหนที่จะหาเงินได้ง่ายขนาดนี้
อืมใช่
หาเงินได้ทุก5 นาที
นี่ฟังฟังเลย ฟังมาจากคนเรียนจริง ๆ นะ
ขอบคุณพี่อั๋นนะที่เดินทางจากขอนแก่นมาหาเลยนะครับนะ วันนี้ผมก็มาเลี้ยงนะครับ กินลมชมอ่างนะ เป็นจิ้มจุ่มนะครับ อร่อยมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่อั๋นอีกครั้งนะครับ